เมื่อช่วงเช้าวันที่ 25 มีนาคม ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ตึกหลัง ชั้น 1 ห้องส่วนปกครอง ติดกับโรงอาหาร ได้มีกิจกรรมให้บริการนวดตัวและนวดฝ่าเท้า เพื่อสุขภาพฟรี ตามโครงการอบรมอาชีพแก่ประชาชนทั่วไป ประจำปี 2567 โดยในวันนี้เป็นวันแรก ซึ่งพบว่ามีประชาชนให้ความสนใจเข้ารับบริการอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ด้วยฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ สำนักสวัสดิการสังคม ได้จัดอบรมหลักสูตรนวดแผนไทยและนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ ตามโครงการอบรมอาชีพแก่ประชาชนทั่วไป ประจำปี 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน มีความรู้ มีทักษะในการประกอบอาชีพ สร้างโอกาสและทางเลือกในการประกอบอาชีพ เพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งหลังจากผ่านการอบรมเป็นที่เรียบร้อย ก็เป็นการฝึกนวดในสถานการณ์จริง เพื่อเก็บชั่วโมงเรียน ประกอบการประเมินผลการฝึกอบรมดังกล่าว และเมื่อผู้เข้ารับการอบรมได้ผ่านการฝึกอบรมภาควิชาทฤษฎี และภาคฝึกปฏิบัติ ในส่วนของภาคสนามแล้ว ก็จะได้รับประกาศนียบัตร ซึ่งเป็นการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข สามารถนำไปประกอบอาชีพเป็นอาชีพหลัก หรือเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ต่อไป โดยกำหนดเปิดให้บริการนวดตัวและนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพฟรี ระหว่างวันที่ 25 มีนาคม ถึงวันที่ 9 เมษายน 2567 ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เว้นวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ณ ศาลาว่าการเมืองพัทยา ตึกหลัง ชั้น 1 ห้องส่วนปกครอง ติดกับโรงอาหาร ซึ่งผู้สนใจสามารถเข้ารับบริการได้ฟรี ตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ สำนักสวัสดิการสังคมเมืองพัทยา โทร 038 253 262 ในวันและเวลาราชการ หรือที่ 1337 ตลอด 24 ชั่วโมง Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.